สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สนาม3อ่าวสเตเดียมครับ วันนี้เป็นการถ่ายทอดสดครับศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านครับ พีที ประจวบ FC ครับ พบกับ ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด ครับ เดี๋ยวเราไปดูรายชื่อผู้เล่น 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับของทางฝั่งเจ้าบ้านอย่าง พีที ประจวบนะครับของโค้ชวังนะครับธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลนะครับ วันนี้เนี่ยมาในระบบ 5-3-2 ครับ
มาดูรายชื่อทางฝั่งของทีมเยือน ทรู แบงค็อก นะครับ วันนี้ก็ถือว่าจัดทัพใหญ่ครับ พวกเขานั้นต้องการ 3 แต้มครับ มาในระบบ 4-4-2 ครับ
เอาละครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มการแข่งขันแล้วนะครับ พีที ประจวบครับบุกจากซ้ายไปขวาในครึ่งเวลาแรกนะครับมาในชุดเก่งพวกเขานะครับสีส้มคาดดำนะครับส่วนทีมเยือนมาในชุดสีฟ้านะครับ
แต่ที่ณัฐวุฒินั้นยิงไป 12 ประตูแล้ว 2 คนรวมกัน 28 อะ
เอาละครับเปิดมาจังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรครับทิสตองโดเก็บบอลได้แล้ววางยาวขึ้นหน้ามาครับโอ้โหแล้วมงตั้งสวนครับแล้วบอลแรกด้วยซ้ายลูกนี้ติดบล็อกครับยังได้เป็นลูกเตะมุมครับโอกาสลุ้นครั้งแรกครับของทีมเยือนอย่างทรูแบงค็อกครับแม่เฮเบอร์ตี้เสียดายครับ
แม่ติดนิดนึงครับชันแลบขาบล็อกไว้ได้นะครับจะเป็น corner ครับแม่ถ้าไม่ติดบล็อกอัดนันลูกนี้นี่โอ้โห ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับ
แม่ต้องบอกว่าคึกคักเลยครับเกมบุกของทรูแบงค็อกเปิดลูกนี้มาเกี่ยวบอลลงอ้าวแล้วจับบอลได้เข้าทางวันเดอร์หลุยวันเดอร์หลุยสับขาหลอกแล้วปาดเข้ากลางลูกนี้ปาดได้แล้วซ้ำไม่ได้ยิงทีก็ติดครับณัฐวุฒิสุขซุมเอาละครับโอ้โหพีทีประจวบครับต้องแก้ออกมา
ทรูแบงค็อกวันนี้แม่ต้องการมาเก็บ3แต้มให้ได้ครับแต่วันนี้วันเดอร์หลุยนั้นแม่พยายาม ลากไปถึงเส้นหลังก็จะตบกลับมาครับ
แฮเบอร์ตี้ครับเปิดมาเสาแรกแล้วโอ้โหแม่นอนมงครับ ได้ทุกจังหวะจริงๆครับดารุสุขสุ่มครับลูกนี้นอนมงแต่ว่าบอลมันไม่ตรงกรอบนะครับ
บอลมัน เลยมาทางซ้ายของเขานะครับ ก็ เหลือหัวแล้วครับก็บิดโขกเอานะครับแต่ว่าถือว่าแม้จะลูกยากท่ายากแต่ใกล้เคียงนะครับโอ้ก็เฉียวสามเหลี่ยมไปไม่ไกลนะครับ โอ้ยืนนสามคนก็ทำอะไรไม่ได้เลย
เอาละครับวางยาวขึ้นหน้ามาไม่มีธงล้ำหน้าเอาละครับกระชากมาแล้วเปิดลูกนี้ติดบล็อกแต่ว่าเข้าทางชุติพล ไหลออกมาแล้วเพื่อนยิงลูกนี้โอ้โห น่าจะเป็นรัชพลครับยิงไม่ดีครับ
ซ้ายหัวลูกนี้นั้นไม่เต็มครับ ปลิ้นหลังเท้าไต่หลังเท้าออกไปนะครับ นานๆมาทีแต่ว่าก็เรียกเสียงเฮเจ้าบ้านได้ครับ เพราะว่าก็ได้ จบด้วยการยิงประตูนะครับ
เปลี่ยนแกนออกมาฝั่งซ้ายบ้างครับทศวรรษสวยเลยครับเอาละครับพีรพัฒน์โอ้โหลูกนี้น่าเสียดายครับเพื่อนรอเนี่ยวันเดอร์หลุยนี่บอกทำไมไม่ส่งครับยิงลูกนี้นี่มันโอ้โหห่างไกลเลยครับ
แจิรพัฒน์นชชัยยาครับหลุดลูกนี้เข้าไปในกรอบเขตโทษครับ ทำท่ามองหลอกแต่ว่ายิงเลยครับ ทำเอาณัฐวุฒิค้อนเลยลูกนี้บอลไต่หลังเท้าออก
รัชพลมาที่อนาวินเตะติดลูกนี้เอาละครับแล้วเป็นเกมบุกของทรูแบงคอก วันเดอร์หลุยมีพื้นที่ครับสรัญยูต้องเข้ามาบังไว้ก่อนไหลเข้ากลางโล่งแล้วครับเอาละครับเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสปั่นลูกนี้โอ้โห นึกว่าหายไปแล้วครับ
มองบอล หมุนไปทางซ้ายของเขาแต่ว่าแม่โชคดีครับบอลมันไม่ตรงกรอบนะครับลูกสองลูกนี้ด้วยซ้ายข้างถนัดของทางเฮเบตี้เฟอร์นันเดสครับ
คริสตองโดเปิดมาลูกนี้โอ้ยนี่เปิดหรือยิงครับแต่ว่าขวัญชัยเอาชัวร์ครับปัดออกหลังไปก่อนครับ
โอ้ก็ถือว่ากึ่งยิงกึ่งผ่านครับลูกนี้ เรียกว่าถ้าไม่สะดุ้ง ปัดไว้ก่อนนี่ไม่แน่ครับเสียบนะครับเสาสองแล้วก็มีทศวรรษนั้น ยืน คอยจะซ้ำดาบสองอยู่นะครับ
แหมก็ดูวางเท้าดิน่าจะเหมือนเปิดครับแต่ว่ามันแรงครับแล้วก็เกือบมุดเสาสองครับต้องปัดออกหลังไปเอาแล้วเปิดลูกนี้โอ้ยนึกว่าหายไปแล้วครับ พลาดไปอีกหนึ่งครั้งครับโอกาสของทรูแบงคอกครับตัดกลับมาเดี๋ยวเราต้องดูภาพช้าแล้วครับเมื่อสักครู่เปิดเข้ามาโอ้โหยิงโล่งๆเลยครับ เฉียวเสานิดเดียวครับ
บอลมันตกพื้นแล้วก็แปรสวนเลยนะครับ
สุพรรณบุรีแล้วก็สุโขทัยยังเสมอกันอยู่นะครับ0-0เอาละเปิดยาวขึ้นหน้ามาเอาละครับแถว2กระดกมาอีกทีณัฐวุฒิพลิกสวยพลิกสวยแล้วยิงลูกนี้ติดบล็อกแล้วคว้าไว้ได้ครับขวัญใจ
ขวัญชัยครับอาจจะเตะไม่ดีครับแต่เรื่องเซฟไว้ใจเขาครับลูกนี้ super save อีกแล้วครับ ลูกหลุดเดี่ยวขึ้นไป แล้วทุกสุ่มนั้นสับยิงแบบเล่นทางครับแต่ว่าแม่ก็เรียกว่าออกไปบล็อกสวยครับเนี่ยครับโอ้โหหนีบเท้าเร็วครับ
ชุติพลเปิดไปที่เสาสองเป้าหมายอยู่ที่อักนันลูกนี้แต่ว่าโดนหม่งสกัดไว้ได้แล้วเคลียร์ทิ้งออกมาแล้วก็ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ พีทีประจวบก็ยังเสมอกับทางด้านของทรูแบงคอกอยู่0-0ครับทีนี้นี่พักกันยาวเลยนะครับ
เหลือเอฟเอครับอีกถ้วยหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็รอติดตามในรอบ8ทีมมันต่อ
เอาละครับเริ่มเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับยังไม่มีรายงานการเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับ วันเฉลิมยิ่งยงลูกนี้เอาตัวรอดได้แต่แตะยาวเอาละครับได้สวน จังหวะนี้วันเดอร์ลุยส์4-4ครับวันเดอร์ลุยแทงทะลุไปปกเก้าอนันต์ยิงลูกนี้โอ้โหเหลือเชื่อเซฟอีกแล้วและจังหวะนี้โล่งๆชนคานเฮเบอร์ตี้ฟอร์นันเดสพยายามโดนลูกนี้โดนลุม 2-3 แล้วล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรขวัญชัยเตะทิ้งครับ เตะทิ้งลูกนี้แต่ว่าให้วิ่งแข่งไม่ทันครับทอมเบียบังออกข้างครับ
เลี้ยงเพลินครับเรียบร้อยโดนฉกลูกนี้ก็เกือบเสียประตูนะครับนี่ครับขวัญชัยครับจังหวะแรกออกมาเซฟบล็อกไว้ได้แต่ว่ามีซ้ำดาบ2ครับโฮสไกยิงชนคานครับโอ้โหไม่ได้อีกครับแบงคอก2จังหวะนี้นี่เน่งๆครับ
เป็นณัฐวุฒินะครับไม่ใช่
ณัฐวุฒินะครับ
ก็ส่งคล้ายๆกันครับ ยิงลูกนี้นี่ครับเซฟดีจริงๆครับวันนี้วันเฉลิมเป็นวันของเขานะครับ เผื่อฤดูกาลหน้าจะได้ลงเป็นตัวจริงครับเปิดลูกนี้ติดบล็อก แล้วเฮเบอร์ตี้จับลั่นลูกนี้แล้วฉกบอลไม่ได้ยิงเสาแรกโอ้โหแต่ว่า เซฟของเปาเคสการ์ดครับเซฟแรกของเกมนี้ครับ
ฉบับกระเป๋าครับตัวเล็กครับมุดซ้ายมุดขวานี่จะเร็วนะครับนี่ครับไปแตะบังๆนี่โดนวิ่งแซงแล้วยิงเลยครับโอ้โห ตรงกรอบด้วยนะครับลูกนี้ นี่ครับหนีบทันครับฟาวเคสการ์ด
เราจะได้ลุ้นอีกครั้งครับชุติพลลากสวยเลยเอาแล้วจะหลอกโฮโซไกเปิดเข้ากลางลูกนี้ไปเตะโอ้โหบัสน่าเตะติดบล็อก
ลุ้นยิงเลยนะครับลูกนี้โอ้โห ล็อกเข้ามา2จังหวะนะครับ เปิดเข้ากลางให้ บัสน่าสับครับซ้ายครับติดบล็อกครับ ปิ้นกระเด้งไปเข้าทางอมรนะครับเอาแล้วเล่นเร็วเลยครับ ประจวบลูกนี้ได้สวนเร็วนั้นรีบทำก่อนครับ
เอาครับภูมินลองส่องดูแต่ว่าห่างไกลครับจังหวะนี้ยิงไม่ดีครับภูมินแก้วตา
ครึ่งหลังก็เริ่มสนุกครับทางประจวบนั้น ไม่รับอย่างเดียวแล้วนะครับ
อดุลซ้ายสุด มีอมรครับแล้วก็เอลัมซี่วิ่งทำทางไปแต่เลือกเปิดไปที่เสา2เอเวอร์ตันหมุกสกัดได้เข้าทางจังหวะนี้ยังยึกยักแล้วไหลเข้ากลางมาภูมินไม่ยิงครับย้อนกลับหลัง แล้วลองให้วันเฉลิมโอ้โห
แล้วก็จบด้วยวันเฉลิมครับยิง ส่องไกลครับ ว่าบอลก็เริ่มใกล้เคียงขึ้นครับ เฉียวคานออกไปไม่ไกลครับ
คือถ้าจบแบบนี้เนี่ยก็เป็นสิงห์เชียงรายครับจะได้อันดับ4นะครับเพราะว่าแบงคอกก็เสมอครับ เอาละครับแล้วยิงลูกนี้โด่งข้ามคานไปอีกครับจังหวะยิงของณัฐวุฒิสุขสุ่ม
โอ้โห ระยะมันสวยเลยเหมือนกันครับ วางเท้ายิงใต้บอลไปนิดนึงครับ
มาอีกทีครับจังหวะนี้ใช้ความเร็วพิรพัฒน์แล้วโดนเกี่ยวลงไปอันนี้ไม่ต้องเช็คครับเป่าเลยครับให้เป็นจุดโทษ
ต่อหน้าต่อตาเป่าโค้ชเลยครับ วิ่งตามมาจังหวะบอลนี้พอดีครับเห็นชัดครับ
โอ้โหนี่ครับ
ลูกนี้นี่มันเหมือนไม่โดนบอลครับเข้าด้านหลังนะครับ
เฮเบอร์ตี้วิ่งมายิงลูกนี้แล้วเรียบร้อยครับ1-0เฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดส
ก็เป็นประตูที่ 16 ในฤดูกาลนี้ของเขาครับเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสกับจุดโทษลูกนี้ครับแหมยิงไปทางซ้ายมือของตัวเองครับก็เรียกว่ามุมดิกเลยครับขวัญชัยสุขล้อมมันพุ่งมา
ดูภาพช้าก่อนครับแปไปที่ซ้ายมือของตัวเองครับแต่ว่าขวัญชัยก็พุ่งไปซ้ายมือของตัวเองครับก็เรียบร้อยครับจังหวะนี้
ก็ถือว่าเป็นลูกยิงที่เกือบสมบูรณ์ครับลูกโทษ 99.99% ครับพุ่งคนละทางก็เรียบร้อยครับทรูแบงค็อกครับก็ได้ประตูที่ต้องการครับนำ1-0
เอาละครับต้องดูว่า True Bangkok เนี่ยจะเล่นยังไงครับจะเอาประตูที่2หรือว่าจะเน้นผลสกอร์ครับ
รู้อีกสนามหนึ่งอ้าว
แล้วตัดบอลได้จังหวะนี้หลุดมาเลยครับแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเฉียวเสานิดเดียวครับเกือบ 2-0 ครับวันเดอร์หลุย
ขวัญชัยก็ถือว่าไม่ทันแล้วนะครับ ยืนตรงกลางประตูครับ
อดุลตั้งป้อมไม่เปิดจ่ายมาจังหวะนี้ แล้วมาที่เอียนแลมซี่เปิดไปเสา2ลูกนี้ยังเช็ดมงสกัดออกมาแล้วได้วอลเล่ลูกนี้เข้ากรอบแต่ก็เข้ามือครับ
โอ้ลูกนี้วอลเล่ตรงซะด้วยนะครับ แต่ว่าบอลมันเบาสักนิดครับ แล้วก็ มาตรงกลางประตูครับเลยก็ ตรงตัวฟอร์เคสการ์ดรับไว้เข้าซองเลยครับแหม
ธีรพงษ์ดีหามแห หยอดเข้ามาแล้วมงเช็ดมาลูกนี้สวยเลยบัตหน้ากระดกหลอกแล้วโดนสกัดออกหลังไปยังเสียเป็นลูกเตะมุมครับโอ้โหแล้วเจ็บครับฟันเคสการ์ด
โอ้โหล็อกสวยครับบัสน่าล็อกเป็นกองหน้าเลยนะครับกระดกซ้ายยิงขวานะครับลูกนี้ดูครับจังหวะแบบโอ้โหนี่ครับ กำลังจะยิงแล้วมันโดนจิ้มพอดีครับโอ้โหช่วยว่าบิดเหมือนกัน
นี่ดูภาพช้านี่เอเวอร์ตันเกือบจะหลงจับไปแล้วจับไปนี่จุดโทษเลยนะครับ นี่ครับดูกระดกครับแล้วเอเวอร์ตันนี่พรวดไปแล้วเนี่ยแล้วเหมือนจะเกาะนิดนึงแต่ปล่อยมือทันครับล้มไปแต่ผู้ตัดสินก็ไม่ว่าอะไรนะครับจังหวะนี้ ชุติพลทองแท้เปิดมาเสาสองลูกนี้แล้วมงสกัดมา เป็นทางด้านอีลัมซี่โอ้หมดลุ้นแล้วนะครับแม่ขวัญชัยก็อุตส่าห์ขึ้นมาครับ
ก็บอลมันเด้งโด่งครับแล้วก็จังหวะวางเท้าจะวางยากนิดนึงครับ
อ้าวแล้วผู้ตัดสินครับศิวกรภูดมเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ พีทีประจวบ FC ครับเปิดบ้านแพ้ให้กับทางด้านของ ทรู แบงค็อก ไป0-1ครับนี่ครับทีมเยือนได้ประตูชัยจากทางด้านของเฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสครับในนาทีที่ 76 ครับ